เรามาซื้อ
มาอะไรกันเลย
เอาไป
เอ้ย
ก็ ได้วะ ได้มาแล้วแต่เราไม่กินเราจะเก็บไว้
อะไร
ดีเมา นมกระป๋อง
จะเก็บไว้เพื่อ
อ๋อเราจะเก็บเอาไว้แช่และกินตอนเย็น ไปซื้อน้ำกัน มาซื้อน้ำ อุ้ยตังหล่น
ผ่าไหม
ครับ
ถามทุกวันเนาะ
เมื่อกี้มาแล้ว
เรากินดีไหม คนนี้เขาไม่อยู่
ดีมอลปกติที่เป็นนมกล่องนี่ก็หายากอยู่แล้วนะ
อันนี้ดีโมกระป๋อง
หายากมากเลยอะ แต่ก่อนเนี้ยแถวว่าเรามีขายเราไปซื้อกินทุกวันเลย
มันอร่อย
ไอ
จะมาคนแรก
โอ้ยกลิ่นใครมันขี้แถวนี้วะ โคตรเหม็นเลย
ท่อน้ำ ไอ้นั่นคือไอ้ตัวอีเวนต์คริสต์มาสแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โหเสียง
เรากำลังถ่ายหน้าอยู่
เพื่อ ถ่ายคลิปเนี่ย
เราอยากถ่ายมานานแล้วแต่ไม่งั้นก็ไม่ได้ถ่ายเพราะลืม แล้วเราก็ไม่ได้ลงคลิปในช่องมา 4 วันแล้ว
ครูบอกห้ามนี่ ครูบอกห้ามกินในห้อง ออกไปเลย ครูบอกห้ามกินในห้อง อย่าถือแบบนั้น เดี๋ยวมันร่วง ถือดีๆ
เอ้ย
แล้วเสียวมันตกอ่ะ ออกไปข้างนอกไป
มันไม่ตกหรอก
เนี่ยมันท้าทายน่ะ ดู ไอเกี่ยวอะไรกับน้ำหก ไอ้นี่คุณมันได้ตัวคริสต์มาสแล้ว
เออ รู้แล้ว รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันส่งรูปมา
จะซื้อทำไม อีเวนต์ อย่าไปซื้อนะ อีเวนต์คริสต์มาส เพราะมันปีใหม่แล้ว
เอง เรามีอะไรให้ดู
ว่า
เปิดเพลงไหม จะได้ติดลิขสิทธิ์
ไม่เอา
จงติดลิขสิทธิ์ เฮ้ย เขียน
มันติดลิขสิทธิ์จริงนะ ถ้าเปิดอ่ะ
ชาตาไอเกโย
เฮ้ย เฮ้ย ขอเล่นลูกอีกหน่อย ขอเล่นลูกอีกหน่อย
เกโย
จะไม่เห็นเข้าไปรูมเลยเนี่ย
แล้ว
เข้าไปเยือน
ต้นกล้วย 3008 1213221 เข้าไปเยอะมาก ต้นกล้วย 1213221 เฮ้
ใช่ ต้นกล้วย ไปลงหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวเขา สาม เฮ้ย เดี๋ยวคนในช่องเองก็รู้หมดแล้ว
เฮ้ย เขาไม่เข้าหรอก
ตามติดชีวิตพอส
เราจะไปเซ็กมัน
ก็ตามดิ ตามติดชีวิตมันดิ
หม่ำหา คนอยากดูหม่ำหาอีกไหม คอมเมนต์เลย
เองจะดู เองจะให้ดูทำไม เราก็ต้องไปเซ็นเซอร์เอาอยู่ดี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เองให้เราเหรอ เปล่า ไม่ให้
โอ้ย ลืม
สวยงาม
แต่เราเอามา
ไอโฟน
ไอโฟน ไอโฟนมันไปไหน
ไอโฟน ขอเล่น ขอเล่นหน่อย หม่ำหา เอ็ง เรามีอะไรให้ดู พอส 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 มีอะไรให้ดู มีอะไรให้ดู
หม่ำหา
เนี่ยดูหม่ำหาดิ อุ้ย นี่เราพูดคำหยาบ
ฟังไหมอ่ะ ฟังไหม
เมื่อกี้พูดแล้วเองไปจดเลย
พูดอะไร
พูดอะไรเนี่ย อะไร โอ้ย ก็มันตกใจนะ
เองก็พูด
เออ เมื่อกี้
ฉันพูดเพื่อความหมาย
เปิด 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 เปิดไม่ได้
ตกใจอ่ะ โอ้โห ที่
ถ้าพูดคำหยาบ ถ้าพูดคำหยาบต้องจ่าย
ขอเล่นหน่อย
เนี่ย ซื้อมา 50 บาท
ใจทุกคนอันนี้ 50 บาท 50 บาท
ไว้ทุกคน นี่ 50 บาท
แก้ว 11 โปร นะ เออ
แก้ว 11 โปรแม็ก
เอ้ย มีคนมา มีคนมา ไปถ่ายเลย ไปถ่ายเลย ถ่ายคลิปเลย คลิปเลย ลงยูทูบ
แล้ว
จดว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้าง
แล้วจะเป็นอะไรต่อ